สั่งปิดหมู่บ้านดัง หลังพบคลัสเตอร์ใหม่ติดเชื้อเพียบ สั่งปิดหมู่บ้านดังหลังพบคลัสเตอร์ใหม่ วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ มีรายงานว่า คณะกรรมการอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี สั่งปิดชุมชนช่างหม้อ แหล่งผลิตเตาถ่าน หม้อดินเผาขึ้นชื่อ เนื่องจากเกิดคลัสเตอร์ใหม่ติดโควิด สิบเก้า แล้ว หกสิบเก้า คน แนวโน้มยังพบติดเพิ่มอีก โดยกำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมกับอาสาสมัคร อปพร อสม บ้านช่างหม้อ ตำบล คำน้ำแซบ อำเภอวารินชำราบ ได้ช่วยกันกางเต็นท์และปิดทางเข้าออกหมู่บ้านช่างหม้อ โดยมีการจัดเวรยามเฝ้าดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตามมติของคณะกรรมการควบคุมระดับอำเภอ เป็นเวลา สิบสี่ วัน เนื่องจากพบคลัสเตอร์ในหมู่บ้าน ทำให้มีผู้ติดโควิดแล้วจำนวน หกสิบเก้า คน ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงที่ต้องกักตัวกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ คน โดยเจ้าหน้าที่เทศบาลจะเป็นผู้จัดส่งอาหารให้ผู้กักตัว สำหรับคลัสเตอร์หมู่บ้านช่างหม้อซึ่งเป็นแหล่งผลิตเตาถ่าน หม้อดินเผา เกิดจากการเล่นสิ่งผิดกฎหมายและตั้งวงกินดื่มร่วมกันของคนในหมู่บ้าน หากผู้ฝ่าฝืนไม่ยอมกักตัวถูกจับได้จะถูกส่งตัวไปอยู่ที่ศูนย์กักตัวมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี วิทยาเขตบ้านยางน้อย อำเภอเขื่องใน ปัจจุบันจังหวัดมีคลัสเตอร์ใหญ่ๆและยังพบผู้ติดโควิด สิบเก้า อาทิตลาดสดเทศบาลเมืองวารินชำราบ พบผู้ติดโควิด สิบเก้า กว่า สามร้อย คน ตลาดวารินเจริญศรี สามสิบเจ็ด คน ตลาดสดอำเภอบุญทริก สามสิบเก้า คน มีผู้สัมผัสเสี่ยงประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย คน ต้องกักตัวสังเกตอาการไปถึงปลายเดือนนี้ อย่างไรก็ตามขอให้ทุกคนทำตามมาตรการป้องกันเพื่อลดการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า กันด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามสตรีท ดอท คอม ค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ